สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อย่างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหก พี่น้องเฮาเข้าไปรับ เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกัน ของพ่อย่างวดที่แล้วก็หลุดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย หลุด โอ้พ่อคือยังขยันถากหญ้าแดดฮ้อนไหม แดดฮ้อนก็ถากหญ้าตัวนี้ ถากว่าถากเป็นขี้หินแห่สมบัติ ดังควักควักเลยพี่น้อง แดดฮ้อนถากหญ้า
ด้านนายจงสถิตย์ อังวิทยาธร ผู้ประสานงานโครงการค้าไม้ยั่งยืนของประเทศไทย
ฝนบ่ตกบัดฮ้อนละบัดนี้ ฝนหยุดไปละบัดฮ้อนบัดนี้
สิตกนั่นละก็มันสิตกแห้งอยู่ในห้องก็ข้าวอยู่
โอ้ฝนยังสิมามีมีมาอีกอยู่
เริ่มแต่มื้อนี้
อืม โอ้ฮ้อนคักอุบาท โอ้ยบ่พอบ่ถือเสียไว้เลขมันออกเป่าบ่ถือซื้ออันหกศูนย์ศูนย์หกพุ่น สิถึงได้ล่ะพ่อซื้อหกศูนย์มันออกหกหก
เมื่อนี้สิบ่ซื้อนำบ่
อันไหนพ่อ
หกศูนย์นะบ่นำ
หกศูนย์ติโอ้ อ่ะพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดี โอ้ย บ่ซื้อเลขจักตัวมาให้
ว่ามันนึงบ่ได้ซื้อกันบ่
มามีคนกันอยู่
โอ้
บ่กล้าซื้อ
โอ้เลขกันหลายแล้วบ่ซื้อ บ่จักสิซื้อตัวใดติ
เอาไปซื้อตัว เอาตัวให้มากประกันหมดบัด
กัน โอ้ว่ามันสิว่ามันสิจัดหนักบ่แม่นตัวนี้
มันสิบ่มาบ่งวดนี้ มันสิบ่มีศูนย์บ่งวดนี้
โอ้ งวดนี้สิบ่มีศูนย์บ่ติพ่อ
ศูนย์เด้องวดนี้
โอ้งวดนี้ศูนย์มาติ งวดนี้ศูนย์มาศูนย์อยู่ ศูนย์ยืน เอาสุดใดพ่อนี่โอ้สุด โอ้ ศูนย์กับเก้านี่บนหรือล่างพ่อนี่ เลขวิ่งคือบนล่างเลยบ่
เป็นทั้งบนทั้งล่าง
โอ้บนล่าง เอาพ่อคือมีสอมีกี่พ่อผมยืมเนี่ย ของผมลืมมามาไปซื้ออยู่ร้านค้ากับบ่มี โอ้ยพ่อมีสอมีกี่ตัวนี้
หาซื้อมามัน
ผมไปหานี่อยู่ร้านค้านี่ก็
มันบ่มี
บ่มี
ซื้อมาแต่สว่างบัด
อืม
อันนั้นมันสว่างมันคล้องน้อยมันบ่เห็น ตาบ่ดี
มันลืมมามาซะ
มัน
งวดนี้มีสะเล่นมีเลขสามตัวพอบ่พ่อ
นี่แล้วสามตัว
โอ้ย คือขี้มาดูแต่พ่อหกหก อืม หก ก็เดือนสิบอยู่เนาะ วันที่หกก็ยังเดือนโอ้ยเลขหนึ่งมา เดือนสิบ หกหก
ขันบ่ถือมือนี่ก็บ้า
คันบ่ถืองวดนี้ที่คือมาว่าพอคือมั่นใจแท้ งวดดี
มั่นใจแล้วมึง
มั่นใจคักเนาะพ่องวดนี้ คือจะใส่พอตัวใด
อืม ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ของพ่อ อันวิ่งบนล่างเนาะ
อ๋อ
วิ่งบนล่างล่ะ
ศูนย์กับเก้า
วิ่ง ศูนย์ บนล่างวิ่งศูนย์กับเก้า
เก้าศูนย์เก้าสามสองเก้า
ใส่พอตัวโอ้ โอ้ศูนย์กับเก้ามากันได้
ได้
โอ้มันขี่ม้าน้ำกันคือยังงันนั่นนะ คือยังหยังก่อนละพ่อคือ
ศูนย์สามศูนย์สามสามศูนย์เนี่ย
เออแม่นเนี่ยเอองวดสามศูนย์ศูนย์สามมาน้ำกัน อ๋อผมลืมเขียนบนล่างไปละ เขียนใส่ผิดก็ได้หรอก เขียนใส่ผิดก็ได้บนล่าง เก้าศูนย์ เก้าสาม
สองเก้า
สองเก้า บัดนี้เป็นบนล่างบัดนี้
สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์
สี่ สี่ศูนย์ หกศูนย์
เอาเท่านั้นแหละ
หาคู่เนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นบัดนี้
หาคู่บนล่าง
บัดนี้กลับให้กลับให้กลับ กลับพวกพวกพวกศูนย์นี่กลับ
ตัวใดพ่อกลับ โอ้เลขติดศูนย์เนี่ยกลับตัวน้ำ
กลับตัวนั้น
อืมแสดงว่าเป็นตัวเน้นนั่นเนาะพ่อนี่
เป็นตัวนี้ แต่ว่าขันออก
อืม
เลขสามตัวคือยังใช่เหรอมันจะออก
อืม อันนี้เป็นบนล่างเนาะพ่อเนาะ มือปากกาแดงขีดเอาน้ำเงินนี่แหละนี่ เป็นบนล่าง
แต่ว่าเลข
เอาเลขสามตัวตัวไหนพ่อ เลขสามตัวคือยัง หกหกศูนย์เนี่ยบอกคือหนึ่งหกศูนย์
หกหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หกศูนย์
โอ้
ไปขนาด
เอาเอาเป็นหลักร้อยแล้วเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามีเลขหกศูนย์อยู่ในนี่อยู่
มี
มันมีตัวเน้นหรอพ่อเลขหลักร้อยคือหลายตัวเลย
บ่แล้วมัน กะออกมันก็จะออกได้สามตัวนี่
เออ ให้ให้พี่น้องเขา จับใส่เอาหลักร้อย
น่าจับเอา
หลักร้อยจับใส่เอา หลักร้อยมี มีหกเอา เอาศูนย์ก่อน หลักร้อยคือศูนย์
หนึ่งสามหก
หนึ่ง สาม เอาในรถนี่พ่อ เอฟซี
อ่า
เพิ่นจับใส่เอา
บาดนี้นั่น เลขนี่ มันจะเป็นหกศูนย์กับสี่ศูนย์เงินนี่
อืม
แต่ขันกลับเนี่ยเป็นล่างมาได้ขันกลับ
โอ้ขั้นกัดเนี่ยแค่ว่าตัวเน้นนี่คือ
บนอย่างเดียวซุ่มนี่
ให้เน้นบนเนาะพ่อเนาะ
บนอย่างเดียว
เน้นบนกันล่าง
ขันล่างก็คือตัวเดียวนี่ เก้าสามนี่
อืมครับข้างล่างก็เป็นเก้าสาม
ปะบ่ได้ การนั้นเป็นผลเมดเลย แต่ว่าขันกลับคือศูนย์สี่สิก็เป็นล่างได้บ้าง
ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์หกนะ
โอ้แสดงว่า มั่นใจยนบ่พองวดนี่
หมายความว่ามันมั่นใจอยู่นี่แหละ
คืองวดวันหนึ่งได้หลุดเลยเนาะโอ้เสียดาย
มัน
พลาด
ศูนย์สองก็มีอยู่มันบ่มาก
โอ้
หกหกก็มีมันบ่มาก
โอ้พ่อบ่มักเลย อืมพ่อบ่มัก ไปมักไปมัก อย่างก็สี่ศูนย์บ่
มันบ่กล้าซื้อนี่แหละ ทั้งบ่มีเงินเลยอ่ะ บ่ซื้อหัวมา ให้มันกินปากซะก่อนว่า
โอ้ให้มันกินปากซะก่อน หาพี่น้องแคปหน้าจอได้พอเพิ่นปล่อยต่องวดแล้ว
กินปากแล้ว
ของพ่อย่า วิ่งศูนย์กับเก้าบนล่างได้พี่น้องศูนย์กับเก้า บนล่างจับคู่กับเก้าศูนย์เก้าสาม สองเก้า สี่ศูนย์ หกศูนย์ เน้นที่ เน้นสี่ศูนย์หกศูนย์เนาะพ่อเนาะ
อ่า
ส่วนหลักร้อยได้พี่น้องได้หลักร้อยไปจับใส่เอาหลักร้อยนี่คิมี ศูนย์หนึ่งสามหก พี่น้องเกี่ยวไปจับใส่อยู่ในนี่แหละหลักร้อย เน้นบนเนาะพ่อเนาะเน้นบน
เน้น
ให้เน้นบนกันล่าง
เน้นบน คันกลับมันเป็นล่าง
ขั้นตัวตรงนี่ที่เป็นที่เป็นบน
เป็นบน
ขั้นออกตัวกลับที่เป็นล่าง
เป็นล่างเป็นมัดสุโตอยู่นี่เป็นล่าง
อืม สาธุให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ เนาะพ่อ
โย่
แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
แค่ว่ามันสิไปบ่รอดแล้ว
ปาด
คันบ่อน เก้าศูนย์กับมันหกศูนย์นี่แหละ
โอ้
งวด
ขั้นเก่าศูนย์มามาก
ก็หกศูนย์มันตัวเดียวกัน
บ่ ขั้นหกศูนย์มามากก็สิเป็นเก้าศูนย์ก็สิมาเก้าศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เก้าศูนย์เพราะว่ามันตัวเดียวกันเด้อ
อืม มันตัวเดียวกันมันกลับหัว อ่ะพี่น้องฟังพ่อเพิ่นเว้าเองงวดนี้มั่นใจ มันขี้มั่นใจก็งวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะเพราะว่างวดที่แล้วพ่อว่าบ่ใครมั่นใจ
บ่บ่บ่มั่นใจว่าบ่มี
แล้วก็บ่ซื้อพร้อม
แล้วก็บ่มีสมาธิซ้ำบางหัน
โอ้ บ่
มาเอาใหม่ไปซื้อ
โอ้บ่มีสมาธิพร้อม
ไปซื้อหนังสือมา ไปเอามาแล้ว มาเฮียนำทางจักเฮียไส
อืม มันบ่เข้ากับเลขพ่อเล่นบ่
บ่ได้เอาหนังสือ
อืม
งวด เอามึงเตือน ข้อผมยังยัดลงนี่ ก็ย่างมานำทางจักเฮียไสนี่บ่
ครับ
งึดหลายงึด หนังสือสี่เล่มผลตกเอาบ่เมื่อย
โอ้แต่ว่างวดนี้พ่อมั่นใจกว่างวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ่อว่าอาจสิมาทั้งบนทั้งล่าง อ่ะขอบคุณครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
คัน
อะไรก็พ่อ
อ่าคัน คันนักให้นักหกศูนย์เด้อ
โอ้ครับเอาพี่น้องฟังเอา
อืมให้นัก
พ่อเพิ่นว่าขั้นหนักให้หนักหกศูนย์
นักหกศูนย์
โอ้พี่น้องฟังเด้อให้หนักหกศูนย์
คันบ่
ตรงกับพ่อวิไสพ่อวิไสกับศูนย์หก ศูนย์เก้า
นั่นละ
พ่อวิไสให้เน้นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอันนี้ก็คือกันแต่ว่าให้กลับ
โอ้ตรงกันกับพ่อวิไสเด้อพี่น้องเด้อแอดคือพ่อแล้ว
แต่แต่ให้เป็นล่างได้อันตัวกลับ
ครับ
บ่เป็นบน
อืม เอาพี่
คันชุดนี้เป็นบน
พี่น้องเบิ่งไว้เด้อของพ่อวิไสศูนย์หกอันนี้พ่อเพิ่นก็ให้กลับตัวนํเลขตัวเดียวกันศูนย์หกเก้าศูนย์
กลับให้กลับเมื่อไหร่ศูนย์สี่นี่ก็กลับเมื่อ
ครับศูนย์สี่ก็กลับ อืม เอาเอาพี่น้อง
คันกลับคันกลับนะให้นักให้นักศูนย์สี่แล้วคันกลับ
ครับ
ล่างเด้อ ให้นักศูนย์สี่ คันกลับเด้อคันบ่กลับก็คือนักหกศูนย์ด้วย
เอาคอย ครับผม อ่ะขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขผู้สุขคน
แต่ว่าให้ให้กลับตัวเอา พิจารณาเอาแล้วล่ะมันสิมาจังไดก็ได้ว่ามัน
ครับแม่นอยู่ครับ
ว่ามันสิบ่ผิดแล้วงวดนี้
โอ้พ่อมั่นใจว่าสิบ่ผิดว่าซั่น
มั่นใจงวด
อ้าพ่อมั่นใจเด้อพี่น้องเอ้ยงวดนี้
สิ สิไปซื้อสองดาวงวดนี่
งวด โอ้งวดนี้สิไปจัดสองดาวเลย
ไปจัดสองดาวเลยไปจัดติ่มอยู่พุ่นละ
โอ้สิไปจัดเต็มสองดาวเอ้าพี่น้องเอาพ่อกาว่าสิจัดตัวเท่าไหร่พ่อ กาในใจสิจัดตัวอะไร เอาเอาพ่อหอมปากหอมคอ
เอาว่าเอา เอาตัวละห้าหมื่นนี่แหละ
โอ้
ตัวละหกร้อย
โอ้โอ้โอ้อ่ะพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นแสนก็ว่าบ่ได้
ตัวหกศูนย์นี่
หกศูนย์ครับ
ปาดพ่อสิจัดหกศูนย์ตัวละแสนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าก็เพื่อก็เพื่อสิมาซื้ออยู่ลำบ้านนี่แล้วอีกอ่ะ
โอ้ครับเอาพี่น้องพิจารณาไป ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกระพานไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ฟังพ่อเพิ่นเว้าเอาตัวหกศูนย์นี่สิจัดไว้แสนหนึ่งเอา ฟังคักๆคอยสุกๆมันๆสุผู้สุคนเอาขอบคุญขอบคุณพ่ออีกเที่ยหนึง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ